สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่ๆที่น่ารักทุกท่าน คลิปนี้จะพาไปไหว้พระพุทธไสยาสน์หรือที่เรียกกันว่าพระนอนวัดโพธิ์ค่ะ ขอเชิญติดตามรับชมได้เลยนะคะ พระพุทธไสยาสน์หรือเรียกกันว่าพระนอนวัดโพธิ์เป็นพระพุทธรูปปางโปรด อสุรินราหูนะคะ ซึ่งประดิษฐานอยู่วัดโพธิ์ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาวัดนี้ไม่พลาดที่จะเข้าไหว้
อืมคนจะเยอะมาก
พระนอนของวัดโพธิ์ที่นี่
ในนี้มีวัดนอนพระนอนใช่ไหม ตรงนี้จะมีพระนอนนะคะ มุมนี้ โอ้โห แน่นขนาดเลย เข้าไปไหว้พระนอนนะคะ แน่นมาก เนาะนักท่องเที่ยวเข้าไปชม รอเข้าไปชม เข้าไปชมเข้าไปไหว้พระ พระนอนองค์ใหญ่นะคะ ข้างใน ประตูแทบแตก อันนี้ของจริงนะคะเพื่อนๆ ประตูแทบแตก
นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ยอมถึงกับต้องเรียงคิว รอให้คนที่เข้าด้านในทยอยออก แต่ตอนนี้ ประตูจะแตกแล้วค่ะ พระพุทธไสยาสน์มีความสูง สิบห้า เมตร ความกว้างยาว สี่สิบหก เมตร ความสำคัญเป็นพระพุทธรูปสำคัญเก่าแก่สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ความหมายบนฝ่าพระบาทพระพุทธไสยาสน์วัดโพธิ์ เป็นความหมายด้วยมงคลร้อยแปดประการ ฝ่าพระบาทของพระพุทธไสยาสน์ได้สลักลวดลายที่มีการประดับมุกไว้ทั้งสองข้าง เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคลาภและอุดมสมบูรณ์ หากใครมากราบไหว้บริเวณปลายเท้าและขออธิษฐานขอพร จะมีความร่มเย็นเป็นสุขมีโชคลาภการงานมีความสำเร็จ และสมหวังในเรื่องความรักอีกด้วยค่ะ มีความเชื่อว่าการไหว้พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนจะช่วยส่งเสริมในเรื่องความรัก เนื่องจากพระนอนเป็นพระประจำวันอังคารค่ะ สำหรับพระนอนวัดโพธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยู่ตรงเศียรแต่สถิตอยู่ตรงบริเวณฝ่าเท้าพระบาทที่ยาวถึงห้าเมตรสูงสามเมตร ซึ่งแต่ละข้างมีลวดลายประดับมุก
ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูป Pour avoir la photo entière, c'est pas possible.
这样一比，乐山大佛还比它大多了，脚比它大啊。乐山大佛的一个小石头可以够四个人打麻将。
你还有印，你还有印象吗？
对吧？
一个小
Il y a
一个小时是吧？
一个小时这
一
哦，一个小时。
Il faut savoir, il faut savoir euh, comment poser des questions. 一个人，一个人一小时。
I'm curious to see what's in there.
สายมูห้ามพลาด เชื่อกันว่าหากมากราบไหว้ที่ปลายเท้าของพระนอนวัดโพธิ์และอธิษฐานจิตขอพรต่างๆ ชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุข มีโชคลาภและงานสำเร็จ ในฝาพระบาทจะเห็นลวดลายที่สวยงาม ด้านในถึงจะแน่นขนาดไหน นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ไม่ถอยค่ะ
Um, St Paul's in Rome. Uh, yeah, the engraved. Yeah.
จะมีจุดแลกเหรียญนะคะ เจ้าหน้าที่จะกระจัดเหรียญเป็นถ้วยๆไว้ให้
Можно себя оставить.
ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดำเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
나도 그 블로그에서 봤어.